อ่าครับผมสวัสดีครับ ผมช่างโบว์รางน้ำฝนที่เก่าแล้วครับ อ่าพอดีมื้อนี้มีงานสแตนเลสด้วยครับ ครับผมอ่าเป็นงานสแตนเลสเกียร์สามศูนย์สี่ศูนย์จุดสี่นะครับตัวนี้อ่าผมจะพับขึ้นรูปไปล้างหานิ้วนะครับ กำลังเตรียมแผ่นตัดแผ่นครับ กาตัวนี้หน้างานอยู่สิรินธรครับอำเภอสิรินธรครับอยู่พัทยาหน่อยครับตัวนี้หน้างาน กาจังใดเดี๋ยวผมจะพาไปพับขึ้นรูปแล้วก็เขาติดตั้งแล้วก็จนจบงานส่งงานเลยครับ เดี๋ยวผมผมจะตัดให้เบิ่งเรื่อยๆจนจบเลยครับ หลังจากตัดแผ่นเสร็จแล้วครับ กะผมกะมาพับขึ้นรูป นี่ครับก็ประมาณนี้ อ่าสไตล์รางพับผมคือผมจะพับแบบนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นรางห้านิ้วนะครับรางห้านิ้วสแตนเลสเกียร์สามศูนย์สี่ กะผมจะพับแบบนี้ก็คือผมจะกันคม ขอบน้อยนี่ครับ อ่าตัวรางผมนี่จะบ่เป็นยอยักษ์นะครับ แต่จะเป็นขอบตรงแบบนี้ แล้วก็ตัวด้านไหนนี่คือผมจะพับ สองรอบนะครับบ่บ่ค่อยชัด นี่ครับ ผมจะพับกันคมให้มันแข็ง ก็ขอบก็จะประมาณนี้ครับเวลาเบื้องด้านนอกก็จะประมาณนี้อ่า ครับก็จะสวยๆได้ละครับ เอาให้เบิ่งชัดกัน ก็จะประมาณแบบนี้ครับ สวยๆครับ ตัวนี้เป็นรางห้านิ้วสแตนเลสเกียร์สามศูนย์สี่ศูนย์จุดสี่นะครับ กลายเป็นงานเชื่อมตะกั่วครับ แล้วก็มีตัวงานท่อสแตนเลสด้วยกันนะครับ ตัวท่อนี่ผมก็จะเฮ็ดข้อยาวเป็นเมตรเมตรยี่สิบเซน ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็จังใดก็ผมจะพาเขาไปหน้างาน เริ่มติดตั้งหน้างานกันเลยครับมื้อนี้คือผมเตรียมของ ก็โอเคประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจังใดพ้อกันหน้างานครับ ก็ครับผมก็เขามาถึงหน้างานลูกค้าแล้วครับ ก็ตัวนี้กำลังไล่จับระดับด้วยครับ เนื่องจากว่าน้ำนี่ก็คือลงลงสองขางนะครับก็คือแต่ว่าจะไปลงช่วงกลางพุ่นก็คือลงขวาจุดหนึ่ง แล้วก็ลงมุมซ้ายฝั่งพุ่นจุดหนึ่งตามที่ผมบอกที่แรกผมนี่สิยกกลางตัวหลังบ้านกับตัวหน้าบ้านด้วยกันตัวนี้ผมยกสี่เซนทายลงมาเหลือสามเซนก็เหลือสองเซนเหลือเซนหนึ่งฝั่งนี้ก็ดีสามเซนสองเซนเซนหนึ่งคือกันครับทั้งหน้าก็ยกสี่แล้วก็สามสองหนึ่งคือกัน ก็ประมาณนี้ ระดับน้ำ กะผมเคยเฮ็ดคลิปรางไว้นี้แหละครับเกี่ยวกับระดับน้ำ เฮ็ดให้ไปเบิ่งรอบนึงแล้วก็สิประมาณเดียวกันครับบ่ว่าจะเป็นรางอิหยังก็ระดับน้ำก็สิคือกันทุกอย่างครับ ก็กำลังไหลประมาณนี้ กะ ถามว่าตัวมุม ตัวมุมเฮานี่เฮาเฮ็ดจังไดแม่นบ่เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งการวิธีการตัดหัวมุม การตัดเข้ามุมนี่ครับเขาเอิ้นมุมอ่าบางคนเอิ้นมุมมุมฉาก อ่าแต่ว่าภาษาของผมผมจะเอิ้นมุมแซกเด้อครับแบบประมาณนี้ ตามมุมนี่อ่าจะมีร่องไอ้ขี้ตัวไหนแล้วก็ตัวสันไอ้ขี้ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งตอนวิธีตัดตอนนี้ก็ไล่ยิงขาไล่จับระดับเรียบร้อยแล้วก็ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตอนเชื่อมรางตอนตัดเข้ามุมว่าเป็นจังไดโอเคครับ มาเบิ่งวิธีการตัดมุมครับก็คือรางนี่เป็นท่อนหนึ่งที่เห็นบ่ผมก็จะหารสาม ท่อนหนึ่งไม่ตกสองเมตรสี่สิบผมหารมันจะอยู่ประมาณแปดสิบเซนตัวนี้ผมมีตัดแทรกโดยตรงผมมีตัดประมาณนี้ พอตัดเสร็จแล้วผมก็จะมาเริ่มตัดแทรกมันอันนี้ผมตัดไว้แล้วแต่ผมจะมาเบิ่งนะ นี่ครับ วิธีตัดตามมุมฉากมุมแซก อ่าตัวฉากนี่ผมจับจับฉากบ้านมันเอาเด้อคือมันได้องศามันฉาก ผมก็ยิงว่าทาบนี่ คือกันครับเขาก็จับจนจนมันได้ฉาก ฉากบ้าน นี่ครับเขาก็ยิงมาจับจับเอาจนมันได้ฉากครับ นั้นแล้วแต่สูตรสร้างนะครับ บางเจ้าเพิ่นก็จีวางตะขอสองข้างแต่ว่าของผมพื้นที่มันเรียบอยู่แล้วก็ผมจะตัดแบบบ่ต้องวางขอเลย ก็มีแต่เราจะจับมุมฉากใส่ ก็ประมาณนี้ ตัวฉาก ลงเอาลงเอาเบิ่งตัวฉาก ตัวฉากนี่ผมผมจะบ่บ่ให้มันชนเลยนะครับผมจะห่างให้ประมาณจากจากประมาณจากสองมิลครับ ผมจะให้มันบานออกจากแซกปกติสองมิลอันนี้คือสูตรของร้านผมเองนะครับ บางส่วนมากบางคนเพิ่นสิตัด ฉากหรือหยังกะแล้วแต่นะครับแต่ผมจะห่างไว้สองมิล ตัวนี้เป็นงานสแตนเลสนะครับ เกรดสามศูนย์สี่ ศูนย์จุดสี่ครับ กะพอได้ฉากแล้วผมก็จะแต้มไว้ประมาณนี้ ตามที่บอกนะครับ ว่าตรงหัวมุมนี่ผมจะเฮ็ดจังใดก็คือผมจะบ่เข้าหัวชนนะครับ อ่าร้านของผมผมจะตัดเป็นตัดเป็นมุมฉากมุมแซกก็สิประมาณนี้ครับ อ่าผมอาจจะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งตอนวิธีตอนตอนตัดตอนเชื่อมนะครับ เพราะว่าคลิปมันจะยาวผมลงลงหลายๆอันตั้งแต่เริ่มพับรางเริ่มหยังมาผุนมันมันสิยาวโพด อ่าแซกตัวนี้ที่ผมบ่ตัดยาวนี่คือผมตัดสั้นเพื่อให้มันลงง่าย ให้มันลงง่ายเวลาเชื่อมก็คือรางหนึ่งผมมีตัดอยู่ประมาณให้ได้สามท่อนให้มันได้สามแซกสามตัว ก็สิประมาณอยู่แปดสิบเซนประมาณนี้ครับ ก็สิประมาณนี้ ตัวนี้เป็นงานสแตนเลสด้วยครับ เป็นงานสแตนเลสเกียร์สามศูนย์สี่ศูนย์จุดสี่ครับ ก็ครับผม ก็ ตัวนั้นก็เป็นงานทอผมตีมาแล้วแต่ว่าผมเฮ็ดคลิปตัดทอตัดหยังให้เบิ่งแล้วก็ผมจะบ่ได้ให้เบิ่งอีกนะครับเพราะว่าผมย้านคลิปมันยาว มันรวม ก็ที่ประมาณนี้ตัวแซกนี่ผมก็จะให้เบิ่งแค่ตัวเดียวนี่แหละ ตัวมุมฉากนี่ ก็ที่ประมาณนี้ครับ เข้ามุม กะจังใดผมก็สิให้เบิ่งตอนติดตั้งจบ อ่าเบ็ดเสร็จเลยครับ กะไล่ขึ้นรางเสร็จเรียบร้อยเบิดแล้วครับก็เหลือไล่ตั้งแต่ตัวปากแซกตัวบนนี่ละยังอ่าที่มันตก เหลือไล่เชื่อมจะว่าดับแล้วก็ไล่เชื่อมครับ กะฟังนี่เชื่อมแล้ว กะจีสวยประมาณนี้ครับตัวมุมแซกเขา ก็สวยงามครับ ด้านไหนครับแซกไหน กะตัวนี้ผมก็จะจบคลิปให้เลยนะครับเพราะว่า อ่า กำลังไล่ตัวงานท่อนี่อ่าคือมันเบิดแสงแล้วตะเวนตกดินแล้ว ผมก็ จะรีวิวให้เบิ่งไปคร่าวๆประมาณนี้ครับตามหัวมุม กำลังไล่เก็บ ก็คือมันคำก่อนแต่ผมก็จะส่งงานให้ลูกค้าให้มันจบมื้อนี้แหละครับ อ่าตัวนี้ผมยังไม่เชื่อมนะครับก็คือไล่ขึ้นไว้ซื้อ ตัวนี้คือตัวท่อตัวท่อผมก็ตัดประกอบไว้เบิดแล้ว อ่านี่ครับ แสงมันจะเบิดก่อนผมก็เลยให้เบิ่งก่อน ตัวนี้เป็นงานสแตนเลสอ่ารางห้านิ้วนะครับเป็นเกียร์สามศูนย์สี่ศูนย์จุดสี่ครับ ก็จะประมาณนี้ เพราะว่าแสงมันจะเบิดผมก็เลยอ่าให้เบิ่งก่อน ก็จะประมาณนี้ครับเหลืออะไรเก็บเชื่อมแผลบนตัวน้ำหัวมุมแซกเขานี่แหละ มุมฉากเขานี่แหละ ท่อก็จะลงครับแต่ว่าตัวท่อตัวยังผมก็ตัดแต่งให้เบิดแล้ว กะย่านแสงนั้นเบิดก่อนครับ นี่ครับ ตัวท่อตัวยังผมก็ตัดให้เรียบร้อย กะตัดงอสวยๆประมาณนี้ครับ ยังเลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สวยๆกะจังไดผมก็ฝากให้ด้วยครับผมร้านช่างโบว์รางน้ำฝนอุบลครับ กะผู้ใดสนใจติดต่อเกี่ยวกับรางน้ำก็มีทุกประเภทงานครับเกี่ยวกับรางน้ำ ก็คือผมจะรับเบิดเป็นงานสังกะสีสแตนเลสงานไวนิล กับประมาณนี้งานบ้านงานโรงงานงานอย่างก็คือผมรับทุกอย่างเกี่ยวกับรางน้ำนะครับ กะตัวนี้เป็นสแตนเลสห้านิ้วครับเป็นเกรดสามหมื่นสี่ ศูนย์จุดสี่ครับตัวนี้เป็นงานเชื่อมตะกั่วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ